ไปกันอยู่ไหนอ่ะเมื่อไหร่จะมาน้อง
นานมากแล้วไปเกต
โดนขโมยรถอีกแล้วแฟนคลับมันขโมยรถ
ขี้ขโมยที่หวายเอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกมร้านเกมของเราหรือเกมในห้องคอมอย่างเกม Half-Life นะนะก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศเก่าๆกันบ้างวันนี้ก็เลยมากันสามคนลิซันโซดเลยเอาล่ะเรามาหวดกันเลยกดก็คือห้ามกดนิวเคลียร์ก็ได้ไหมพวกน้องๆเออห้ามกดนิวเคลียร์เองนอกนั้นก็ใช้ใช้ไปเถอะปืนอะไรอ่ะไอ้ยุคนั้นไม่มีแบนปืนนี่จะเล่นอะไรก็เล่นไปดิอ้าวรอแอบก่อน
แค่นี้เองเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยู่ไหนกันเอ
เสียงใคร่มาชาร์จวะ
ย ไปไปไง ไป
ไม่
ไอ้ตัวกระเดิก
ปุ๊บ
ไอ้เหี้ยกูเบื่อกูเบื่อพีจีที่สุดในโลกเลย
ตามก่อน
อ้าวระวังนะเขาเจอปืนดูดซ่วมใหม่เราซวยนะพี่
ฟูดฟูดอ่ะฟูดเอาละกูแคมแล้วตอนนี้
แล้วจะแค่เลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยปืนมาแรงเหรอแม่งเอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือสาม โอ้
แอบทำไม
อ้าว
เฮ้ยบอลลิสติกตรงไปบอลลิสติกเอา
ปืนเขาไม่ปืนดูดซ่วมแล้วเขาไม่ปืนดูดซ่วมแล้ว
นี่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 เฮ้ยปืนมาแรง
ยิงเลยยิงยิง
ปืนมาแรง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 ปิ้ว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 จิ๊ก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 เล
ไอ้เหี้ยปืนขี้โกง
ยจิ๊ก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 เลย ปิ้ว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 
นี่นะหากปืนขี้โกง
ว้าวแม่งแม่งดูส้วมกู
ปืนดูดซ่วมนี่แหละ
ว้าว
อืม
แย่ละไอ้ปืนนี่มันไร้เทียมทานเกินไปอ่ะเสียงโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ ผมฉีดตัวเองตาย
เฮ้ย
โอ้ยปืนเป็ด
ดู
ปืนดูดซ่วม
แม่งปืนเปรตเลย อยู่ไหนกันแล้ว
ผมยิง
โอ้ยแม่งไอ้ไอ้กูเบื่อไอ้ปืนเนี่ยนี่ว่ะ
นี่ไง
ไอ้กลัวกูกลัวไอ้กลัว ไม่กันเราต้องร่วมมือกันฆ่ามันก่อน
เฮ้ยอย่าดิอย่าลุมดิ
นี่ ไอ้มาโคลั่นเลย อ้าวปืนดูดปัตตภี ดูดปัตตภี
แม่งเอ้
ปืนดูด
ย
แย่แล้วปืนปัตตภี
เอ้ ปืนดูดบุรุษทุกคนแม่งจองแต่ห้องดูดขี้ว่ะ
ใครก็รักปืนดูดซ่วม
คุณหลบแล้ว
ตอนนี้กูกลัวแล้ว
อ้าวผม ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงคนอยู่ใกล้ผม
น่าไปกดนิวเคลียร์เลย
อ้าวอย่างนี้ต้องไปห้ามห้ามการกดนิวเคลียร์ก่อน พี่บุ้มไปกดไปห้ามการกดนิวเคลียร์ของเขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอามากดนิวเคลียร์ เอากันกดนิวเคลียร์
หลอก
ว้า ไอ้ควายปืนก่อนไอ้เหี้ยเสียงดังแป๊กเลยแม่งตกใจหมดไอ้เหี้ย ไอ้กูจะขึ้นไปแอบกด โอ้ยสัตว์เอ้ย เยอะเยอะ
ทำเข้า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 
นี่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 
ทำเข้าทำเข้าทำเข้าบังเกอร์บังทำเข้า โอ้
อ้าวขาตาย
อ้าวแล้วคนไม่ได้กดรอดไง
อ้าวเขาเข้าบังเกอร์คนเดียวไม่แบ่งไปอยู่ในบังเกอร์ระวังให้ดี
ระวังให้ดีพี่บูมออฟพี่บูม
ใคร ใครอยู่
off the bunker แน่จริงก็มาดิ
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ในบังเกอร์
ไปอยู่ในบังเกอร์
เย้ยต้องเข้าไปหา
ใช่ต้องเข้ามาหา <laughs> ไม่ต้องเข้ามาหาเลย ไม่ก็ไม่มีปืนเลยเย้ย ไอ้ไอ้กูกลัวมันนี่มันเป็นกระดึก spamming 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 spamming
นี่ดูดซ่วม
โอ้ ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนวะ
ว้า
นี่นี่โอ้ย
อ่าพี่บูมออฟดูเสื้อม
อ้าวอ้าปากกว้างๆอ้าวแล้วกูเข้าเลย
เข้าอะไร
บังเกอร์
โอ้โหเปิดนิวเคลียร์แล้วเออไปเกตเราต้องไปบังเกอร์ด่วน
กล่องมันจะไปแตะ
เราต้องไปบังเกอร์ด่วน
เฮ้ยเขายิงแมลงด้วย
กูเองอะ โอ้ยแม่งหลอกกูง่ายยังไง แม่งเอ้ยโดนปืนใหญ่
Five minutes later.
เฮ้ยรอดว่ะไม่มีใครตายว่ะ
เฮ้ย
กูใช้สูตรขึ้นฟ้ามาเลยรอด
ไอ้สูตรเก่า แต่เราขึ้นแต่ขึ้นฟ้านี่ก็ต้องตกมาตาย
ตกเปล่าไม่รู้
โอ้ยตกใจหมดเลยกูตกใจหมดเลย ไอ้กูตกใจหมดเลยแม่งไง กูดูดเลย
ไอ้บูมันอยู่ไหนวะ
แอบ รอผู้โชคร้าย
ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง
ไอ้กูสาดนิ่งไปกูสาดนิ่งไปพูดเหี้ยอะไรแม่งปามาหลายลูกนะเหี้ยอะไรอ่ะแกแล้วมันอยู่ในห้องนุ่นบุรุษใช่ไหม
แต่เขาอยู่ในห้องดูดบุหรี่
แน่จริงก็ออกมาออกมาโฉบๆกูดิ
เข้ามาได้ เข้ามาได้ ไอ้มันอยู่ตรงไหนวะ ทำอะไรอ่ะยิงมั่วเราอ่ะ
เอาเย็นไปเกตดีกว่า
เขาเขากลับไปท่อแล้วพี่
เย้
เฮ้ยระหว่างนี้แหละกดนิวเคลียร์เฮ้ยอย่านะอย่างนี้ เฮ้ย คนละป้อม
แน่จริงก็มาเลยพี่เจอป้อมประกาศ
กูชอบการท้าจังเลย
มึงให้กูพูดให้จบก่อนดิ กูขอพูดให้จบก่อนดิ
ไอ้นาบาโลของมึง
ไอ้เหี้ยกูยังพูดไม่จบเลย
กดเลย
อ้าวระวังนะพี่เขามีไม้ตายปริศนาอยู่ เขามีของที่สามารถยิงนัดเดียวแล้วเราตาย
แม่งมันอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ย แถวนี้แหละ
เขาไม่ตายเขาไม่ตาย
เย้ อะไรไง
ยาฮู
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ออกมาเลยเครื่องบิน
หนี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 
ดูดขี้ออกไปเลย ไอ้บูมันอยู่ไหนวะ
ทันพี่ยังทันไม่ทันละ
โดนบอลรอน กรีด กรีดเลย
พี่กูตกใจหมดเลย
สถานการณ์กลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่ง
เป็น
สถานการณ์กลับมาตึง เอาแคมป์เลย ไอ้เหี้ยไม่มีใครไม่มีใครวิ่งทั้งนั้นน่ะตอนนี้
น่าจะพี่พีนะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดหน้าวายไว้ไอ้เหี้ยมันตกใจอ่ะ
เว้ยมันเจอกูต้องเหี้ยอะไรวะ
Five minutes later.
ไอ้บูมันซุ่มอยู่ไหนวะ
ผมไม่เห็นเลยน่าอยู่ข้างล่างมั้ง
กูว่ามันอยู่ไอ้ป้อมปืนแน่ๆ
มาดิ
อ้าว ไม่ถึง <laughs> ยิงไม่ถึง
มาดิไอ้เหี้ยกูแม่ง
เฮ้ยกูอาจจะยิงกูนิ่มๆซะหน่อย
เกือบเกือบ ตี แอบ อยากฆ่ากูก็มาในป้อมปืนสิวะ เข้ามาเลย
ได้ดิ
ตอนนี้กูไม่ออกจากป้อมปืนอ่ะกูจะอยู่ข้างในเลยเว้ยให้มึงเข้ามาเผชิญจากข้างในเอง
ได้เลย
เอ้ย ชนเขาเลยพี่ เอาปืนนั้นน่ะ
ตกตายมาสิอยู่ในป้อมปืนนั่นแหละ
เขาใครกดนิวเคลียร์
มีอยู่คนเดียวแหละ ที่กล้ากด เดินดีๆนะ เดินดีๆนะ
กูจะไม่หลงกลมึงอีกอะ
เอาแน่จริงก็วิ่งมั่วเลยในบังเกอร์ดิ
เมื่อกี้มึงแอบยิงกูอะกูรู้มึงต้องซ่อน
มาสิวะ
มึงอยู่ไหนวะ
เก็บ เก็บกระสุนอยู่นั่นแหละ อยู่ในอยู่ในบังเกอร์นั่นแหละวิ่งดูดีๆ
ยิงผิดคน ไม่ใช่ผมแต่มาผม
เอ้า <laughs> เยอะกูเลย
มาดิอยู่ในบังเกอร์เดินหาดู
No.
แน่จริงก็เดินแน่จริงก็เดินหาอยู่ในบังเกอร์อะไรไม่ได้ไม่ได้โกหกด้วย
ไอ้บุมอยู่ไหนวะ กูรอเดี๋ยวมึงก็มาติดกลับเอง
อ่ะกูไม่ไปกูไม่ไป
มันมีคนเสียงเกิดอยู่ใกล้ๆผมหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในบังเกอร์
อยู่ในบังเกอร์ พูดจริงแล้วเนี่ยเนี่ยมุมกล้องกูจับอยู่ในบังเกอร์เนี่ย ไม่อะ ไม่ก็ ไอ้ โอ้ยมันจะเป็นลมไอ้ โอ้ยสั่งแคมตั้งนานเลย ดอกเดียวปลิวเลย ไอ้ ไอ้ กูออกเกมเลยแม่งกูแอบอย่างนานไอ้เหี้ยด้วยความมั่นใจว่าทีเดียวตายหมายถึงกูเองอะ โอเคไม่ใช่แบบแกตตอนนี้เราจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และเกมร้านเกมของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ลองซื้อมาเล่นกันดูถ้าใครไม่มีเกมนี้นี่พระเจ้าช่วยเลยเลยในเครื่องเนี่ยนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบแต่เป็นตะกี้ในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย